โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาปรับนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับมันสูงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับเวลามันส่องนะครับส่อง กลางคืนนะครับ นี่มันส่องตาคนอื่นนะครับเขาจะเตะเอานะครับเขาจะเตะปากเอานะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาปรับนะครับ ว่ามันปรับตรงไหนนะครับสำหรับ CB นะครับไฟกลมนะครับไฟหน้า LED ครับตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครไปปรับผมว่าโดนเตะปากแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ช่างพลบางวันปรับให้ดูนะครับไปช่างพลบางวันจัดเลย ง่ายๆนะครับ หาอะไรบ้างครับช่างพลบางวัน
นี่ครับไขควงแฉกครับเนี่ย
ไขควงแฉกตัวเดียวเลยนะ
เดียวเลย
ไขควงแบนได้ไหม
ได้วงแบนได้
ได้ไหมเดี๋ยวลองให้ดู
แบนได้
แบนใหญ่ใช่ไหมแบนใหญ่ไปดิ
แบนเหลืองยาว
นี่ได้ไหม
ได้นี่ก็ได้
ลองดูนะครับ
อันนี้ได้
ลองดูนะครับลองเอาไป ให้เราหานะครับนี่แบบนี้นะครับ หันคอแบบนี้เลยนะพลเนาะนี่
ใช่เนี่ยตรงนี้ประมาณนี้
เราลอง ไขควงแบนเสียบตัวก่อนมาได้ไหม อันนี้ไขควงแฉกใช่ไหมเนี่ยมันจะมีช่องของมันใช่ไหมพล
ใช่นี่
อ๋อมันจะมีตำแหน่ง
ช่องตรงนี้เห็นไหม
ลองเสียบอ๋อไขคว
เสียบเข้าไป
งแฉกมันจะง่ายนะพลเนาะ
ใช่ถ้าอันนี้แฉกนะอันนี้แฉก
ลองแบน
อันนี้แบนอันนี้แบนลองแบนดู
แบนล่ะแบนเสียบได้ไหม อ๋อแบนต้องตัวเล็ก
แบนมันต้องเล็กไอ้
อ๋อมันหมุนยากพล
นี่เห็นไหมมันหมุนได้แต่ว่ายาก
ไขควงแฉกดีกว่าถ้างั้น
ใช่ไขควงแฉกนี้ดีกว่า
ลองดูครับลองดู
อันนี้หมุนเสียบเข้าไปในช่องนี้ครับเนี่ย ตรงนี้เลย
นี่ครับมันจะมีช่องนะครับถ้ามองด้านหลังเนี่ยมันจะเห็นใช่ไหมครับมันจะมีแนวเสียบไขควงอยู่นะครับนี่ด้านหลังนี่โอเคหมุนเลยพล
ใช่ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมลงล็อกพอดี
ให้หมุนไปทางไหนพลหมุนละ
หมุนทวนเข็ม
ทวนเข็มนี่คือให้มันลงใช่ไหมลองหมุนดู
ใช่ให้ต่ำทวนเข็มนะ
โอ้ดูครับใครไปหาส่องนกผมแนะนำนะครับเอา CB 150ไปนะครับเห็นแน่นอนครับไม่ต้องใช้ไฟหน้านะครับ หมุนทวนขึ้นพล หมุนทวนขึ้น
หมุนทวนมาขึ้นใช่ไหม
ขึ้นหมุนตามเข็ม
หมุนตามเข็ม
ให้หมุนตามเข็มนะครับ ใช่ไหม
อ๋อ
มันขึ้นแล้วมันลงมาเนี่ย ลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะผมก็ยังไม่ได้ลองเลย ลองมันสุดนะพล หมุนพลหมุน
สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วเนี่ย
ใช่
ลองหมุนอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่หมุนทวนนะ
อ๋อตะกี้มันโยก ลองหมุนดู ลองดูนะลองปรับดูก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับ
ลงอยู่ลง
ลงไหมอ๋อให้หมุนทวนนะครับหมุนทวน
หมุนทวน
เมื่อกี้หลงทิศนิดนึงนะครับหลงทิศหลงแดนนะครับ
หมุนทวนเนี่ยลงแล้ว
ลงไหม
ลง
ก็ใครไฟสูงนะครับลองปรับดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CB นะครับ รถ Honda ทุกรุ่นนะเนาะพลเนาะ
ครับ
มันหมุนได้เนาะ
ครับ
คลิก150ที่เป็น LED นะครับ สามารถปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ได้ไหมอ่ะเราหมุนใหม่ดิ
ลองหมุนนะดูตรงนี้
เดี๋ยวไปดูตรงจุดนู้นนะครับ จุดที่กระดาษนะครับ นี่ช่างพลบางวันหา สงสัยจะเป็นช่างตรวจตลอมาก่อนนะครับ ดูคนแน่นอน
เห็นไหมมันขยับลงไหม
อ๋อนะครับ หมุนทวนนะครับให้มันลงนะครับ
ได้
ถ้าไม่ปรับลงผมว่าโดนเตะปากแน่นอนนะครับ ปรับลงซะนะครับ เพราะไฟ LED โคตรแสบตาเลยบอกตรงนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ก็ช่างพลบอกว่าถ้าออกจากนี้ไปนะครับ จะไปเปิดร้านตรวจตลอนะครับ ก็ ฝาก <laughs> ไปอุดหนุนน้องมันด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมพล
ใช่ นะ
นี่เห็นไหมครับเนี่ย อ๋อ ประมาณนี้นะเนาะ
ใช่
ลองตั้งดูก่อน มันลงเยอะอยู่บน ลงเยอะอยู่ โอเคนะครับ สรุปให้หมุนทวนทวนเข็ม
ถ้าหมุนทวนมันก็ต่ำลงแต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกามันก็จะสูงขึ้น
มันจะสูงขึ้น
ใช่
อันนี้มันเป็นรถทุกรุ่นนะเนาะสำหรับ
ทุกรุ่นเลย
LED
LED จะมีตัวปรับแบบนี้แหละ
อ๋อ เป็นแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าเป็นไฟธรรมดามันก็จะปรับขยับเป็นน็อตขันเนาะน็อตล็อก
ใช่เป็นน็อตเบอร์8
น็อตล็อก
ใช่น็อตล็อกเบอร์8 ขัน
อ๋อ ตอนนี้เราก็ใช้กุญแจแหวนได้เด้ได้ไหมเนี่ยขันตัวเนี้ย
ใช่ก็แดกได้อยู่
ได้อยู่นะเนาะ
เดี๋ยวรอ
ถ้าใครไม่มีไขควงก็ใช้เบอร์เนี่ยครับกุญแจแหวน
ใช่เบอร์ 8
มันเป็นเบอร์อะไรเบอร์8เนี่ยอ่ะเบอร์8มาลองดู เผื่อใครไม่มีกุญแจไอ้เผื่อใครไม่มีไขควง แฉกนะครับ
อันนี้ก็ได้
โอ้นี่ไขควงแฉกไขควงแบนนะครับลองเอาไขควงแบนลองดูนะครับ
แบนแบนก็ได้ แบนก็ได้
อ่ะลองหมุนดูบน
แบนแบนแบนก็แหย่เข้าไป
มันเหมือนกันนะครับแย่เหมือนกัน
เนี่ย เนี่ย
แต่มันหมุนไม่ค่อยไปหรือเปล่าบนพี่ว่าไขควงแฉก
เนี่ย
มันจะยากนิดนึง
ไขควงแฉกดีกว่าแต่ว่า
อ๋อ ดีกว่า
บางตัวใช้ไขควงเนี้ยไอ้พวกสกูปปี้อ่ะ
ควงแบน อ๋อ
สกูปปี้ใช้เนี่ยดี
แต่ว่ารถบางรุ่นมันก็มันอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันเนาะ ให้เราลองหาช่องดูนะบนเนาะ
เบอร์8เนี่ย
อ๋อโอเคเจแหวนเจปากตายก็ได้นะครับเจแหวนก็ได้นะครับถ้าใครมีนะครับ
เบอร์8 ใช่ ใช่ สำหรับ CB นะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพลเนาะเวลาวิธีปรับไฟหน้าเนาะ
ใช่เนี่ย
ก็ใครมีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับปัญหารถก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเดี๋ยวให้ช่างพลตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากติดตามน้องมาด้วยนะครับ Facebook พลบอก Facebook พี่ก็นะเผื่อมีคนอยากติดตาม
วรพลหลับลำ
วรพลหลับลำนะครับก็
ภาษาอังกฤษครับ
ช่างพลบางวันนี่มันอยู่ในเฟซได้ไหมค้นหาเจอไหมว่าคนบางวัน
เจออยู่นะ
ไอ้
คนบางวัน
สงสัยจะชอบหลายชื่อนี้นะครับช่างพลบางวันเดี๋ยว ใครอยากติดตามน้องมันหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ลองเข้าไป ดูใน Facebook นะครับมีเฟซอยู่นะครับช่างพลบางวันเดี๋ยวผม
บางวันทำ
ให้เฟซน้องก็แล้วกันเนาะ
บางวันทำบางวันไม่ทำ
โอเค ที่มาเนาะที่มาของชื่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม